สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราได้แต่งหน้าแรกไปแล้วนะครับแต่งหลายๆหน้าไปแล้วเนาะเราก็มาดูในส่วนของหน้าที่เรายังไม่ได้ ไปจัดการเขาเลยนะครับก็คือในส่วนของ About นะครับ อันนี้ผมคลิกเข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากว่าเนื้อหาเขายังไม่มีเนาะแต่ว่าในส่วนของ footer เรานะครับก็มีข้อมูลต่างๆขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้า About กันนะครับก็ไปที่ Edit Page นะครับเลือกที่ Edit with UX Builder นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้า About ของเรากันนะครับก็ไปที่ Add Content นะครับแล้วก็ใช้ Flatsome Studio นะครับ ลองไปดูนี่เลยครับ About Page นะครับ ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้เราลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้อันไหนดีนะครับ อันนี้ก็น่าจะดีนะครับ อันไหนดีครับ ช่วยเลือกหน่อย เอ๊ะ <laughs> เราจะช่วยเลือกยังไงอ่ะผมทำอันนี้แล้วกันนะครับก็กด import มาเลยนะครับ ก็ start นะครับ คือมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเป็นส่วนต่างๆเนาะเราก็ดูเสร็จแล้วเราก็เอามาใช้ได้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้นะครับก็คือเป็นภาพภาพหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหานะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการเพิ่มอีกนะครับเราก็กดอันนี้ไปเนาะแล้วก็อย่างผมไป Flatsome Studio นะครับแล้วผมก็เอาอันนี้มาใส่นะครับ ก็ธีมที่ซื้อมันก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่า Import เข้ามาได้แบบนี้นะครับซึ่งแบบว่า <laughs> เจ๋งเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับก็ วางแผนเนาะว่าจะทำยังไงบ้างนะครับเอามาอีกสักอันหนึ่งนะครับ Flatsome Studio นะครับแล้วเราก็เลือกที่อันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็นอกจากเวลาที่เราซื้อธีมมาเขามีคู่มือนะครับมี handbook มามีอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถลองเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มันผมว่าน่าจะจำได้ไวกว่านะครับมี icon box นะครับลอง คลิกดูนะครับ Change Media นะครับ เรามี ภาพอื่นไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีก็ ปิดไปนะครับจริงๆแล้วภาพพวกนี้ก็เอาเป็น Service List นะครับเป็นโลโก้หรือว่าเป็นไอคอนพวกเสื้อพวกอะไรพวกนี้มาใส่ก็ได้นะครับ ไอคอนนะครับนี่ตรงนี้เขาก็มีกำหนดได้ด้วยนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งปรับแต่งได้เยอะมากนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการแก้ไขก็คล้ายๆกันเนาะก็ ดับเบิลคลิกไปแล้วก็ไป edit นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ เป็น text เนาะ ถ้าจะแก้ตรง icon box นะครับ ก็ตรงนี้เนาะ แล้วก็ icon position นะครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งเนาะ สมมุติว่าผมลองใส่ left ดูนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ที่จริงแล้วลองดูเว็บใหญ่ ๆ นะครับ แล้วเราก็ลองออกแบบของเราเองดูนะครับ เพราะว่า ความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะได้ปรับแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ พวกนี้ก็เป็น คอลัมน์นะครับ นี่ icon box เหมือนกันเห็นไหมครับ คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ ในส่วนของ row นะครับ เราก็สามารถที่จะผมว่าน่าจะใส่พวก Image พวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวดูซิ คอลัมน์ background นะครับลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ก็เป็นแบบนี้ ผมลอง edit ตรง row ตรงนี้นะครับ อ๋อเราเลือก section นะครับ เนี่ยในส่วนนี้เขาก็มีเป็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นภาพนะครับ เอ๊แต่ก็ใส่มาแล้วนะครับลองใส่ดูทีนะครับ อ๋อ มีนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมี overlay อยู่แน่เลย นี่ไง นะครับ เอา overlay ออกเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับ บางทีทำเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าก็น่าจะใช้งานเป็นนะครับนี่ คือที่ผมเกริ่นมานะครับ เพราะว่ามันก็เป็นคร่าวๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกธีมนะครับ หรือว่าทุกการออกแบบที่ออกมาเนี่ยเขาทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ถ้าใช้ยากนะครับ คนก็หนีกันหมดนะครับ ไม่ใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้า About นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากปรับแต่งเป็นแบบไหนนะครับ ก็ให้ลองปรับแต่งดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยเดี๋ยวผมแต่งอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าในส่วนอันนี้นะครับ ผมว่า ก็ เข้าใจคอนเซปต์เนาะว่าเราสามารถดึงจากส่วนต่างๆนะครับ มาประกอบกันเป็นหน้าหน้าหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าไหนไม่เอาเราก็แค่ลบทิ้งเองนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยว น่าจะอัดต่อไปเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวธีมนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองแต่งหน้าแต่ละหน้าดูนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ถ้าไงมาโชว์กันบ้างก็ได้นะครับ สวัสดีครับ